อันนี้คือความเสี่ยงของเราที่เกิดขึ้น
ค่ะเพลี้ยไฟ
มัน เพลี้ยไฟ ตัวนี้มาจากคนที่ไปศึกษาที่อิสราเอล แล้วเอามาปรับใช้ที่ไทยเรา
ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งอะได้ทุนคืนไหม?
ถ้าเมื่อกี้นี่จากที่ว่าร้อยคูณแปดสิบก็แปดพันใช่ไหมครับ
ค่ะ สิบเดือน
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วครับ
อา สวัสดีค่ะ อ่า เกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนวันนี้เราอยู่ที่บ้านหาด บ้านหาดใช่ไหมคะ
ครับบ้านหาด
บ้านหาดที่อำเภอเหล่าเสือโก้กนะคะ อยู่ที่ศักดิ์นรินทร์ฟาร์ม อยู่กับพี่จักรีสมบูรณ์นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งสำหรับการปลูกผักอินทรีย์นะคะ โดยมีผู้ประกอบการตรงกลางเนี่ยรับผลผลิตแล้วก็เอาไปกระจายต่อหลายๆที่ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดเขียวในโรงพยาบาล หรือในร้านอาหารต่างๆด้วย ซึ่งวันนี้เราอยู่กับพี่จักรีสมบูรณ์
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่า พี่จักรี เอ่อ มีชื่อเล่นไหมคะ
เอิ้นจักรีนะครับ
<laughs> จักรีนะคะ เรียกจักรีนะคะ ที่นี่ตำบลอะไรนะคะพี่จักรี
ตำบลโพนเมือง
อ๋อ บ้านหาด ตำบลโพนเมือง
อำเภอเหล่าสะโก
อำเภอเหล่าเสือโก้กนะคะ ที่นี่ อ่า พื้นที่ศักดิ์นรินทร์ฟาร์มนี้ประมาณกี่ไร่นะคะ
ขาดสี่ไร่นิดหน่อยครับ
อืม สามไร่กว่าๆ
ประมาณนั้นครับ
เฉพาะจุดนี้เนาะ
ใช่ครับ
เฉพาะจุดนี้ เอ่อ แนวคิดของฟาร์มแห่งนี้คืออะไรคะ
แนวคิดฟาร์มนี้ก็คือ เอาง่ายๆคือสี่ไร่ให้เลี้ยงครอบครัวให้ได้ แค่นั้นพอโจทย์มีแค่นั้น
อืม ค่ะ ไม่ไม่ใช่แค่ทำอยู่ทำกินแล้ว
ง่ายๆ เลี้ยงครอบครัวแค่สี่ไร่นี่ก็โอเคแล้วครับผ่านแล้ว
อ่า อ่า คือทำเป็นอาชีพเลย
ประมาณนั้นครับ
อ่า เราวางแผนไว้ว่ามันต้องทำในรูปแบบไหนคะ
ค้าปลีกค้าส่ง
ค้าปลีกค้าส่ง คือทำผักอินทรีย์
ใช่ ใช่ครับ
ที่มีโรงเรือน แล้วก็มีการเพาะปลูกนอกโรงเรือนด้วย
ต่อไป
แล้วก็ค้าปลีกนี่หมายถึงอะไรคะ ขายให้คนในชุมชน
ก็คือตลาดชุมชนเรานี่แหละ
อ่า แล้วก็ค้าส่งก็คือเอาไปส่ง
ใช่ครับ
ผู้ประกอบการในอำเภอเมือง ถ้าเราเห็นทั้งหมดนี้เราออกแบบไว้ยังไงคะ
ประมาณนั้นครับ
โซนไหนเป็นการทำผัก มีโรงเรือนกี่เปอร์เซ็นต์ ข้างหลังโรงเรือนจะเป็นยังไง อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็คือสี่ไร่จะตีกรอบด้วยกล้วย
อ่า มีกล้วยล้อมรอบเลย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะมันจะ slope ประมาณน่าจะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ
อ่า
ก็คือกล้วยจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น back เป็นไอตัวที่ว่าดูดซับน้ำและก็ธาตุอาหารที่ไม่ให้ออกไปข้างนอก
อืม
และก็ช่วยให้ความร่มรื่นกลับเข้ามาข้างใน น้ำก็จะก็จะไหล กล้วยก็จะได้กินด้วยคือไม่ต้องให้น้ำกล้วย
อืม อ่าไม่ไม่ต้องไม่
กล้วยก็จะได้ผลพลอยได้
น้ำไม่ต้องไหลออกข้างนอกเลย
ประมาณครับ กล้วยกินหมด เก็บไปก่อน
ค่ะ แล้วกล้วยก็ยังขายได้อีก
คล้ายๆว่าเป็น ใช่ครับ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบต้นประมาณนี้ครับ
อ่า
ปีหนึ่งก็ ก็ลองต้นละประมาณสาม
สามเครือ
คือจะมีแม่ลูกแล้วก็ลูกได้ประมาณสามต่อต่อต้นนะครับประมาณ
สามเครือ
สามเครือต่อต้น
อ๋อสามเครือ
ก็สองร้อยห้าสิบเครือ
สองร้อยห้าสิบ เครือต่อปีนะคะ รอบแปลงเลย
คือสองร้อยห้าสิบกอแล้วก็ไอ้กอละสามก็คูณสาม
โอ้ ก็คูณสามเข้าไปอีก
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเครือเนี่ยต่อปี
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นี่คือผักหรืออะไรคะที่เป็นไม่ใช่โรงเรือน โซนถัดมา
อันนี้คือ บ้านเราเขาเรียกว่าผักเสี้ยนวะ
อ่า นี่ นี่โขมแก้วใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ
โอ้ นี่ นี่ขายได้ไหมโขมแก้วนี่
ขายได้ครับ
ของดีนะคะนี่ อะ
พอพอได้กินครับ
เออ อันนี้ปลูกนอกโรงเรือนเลย เน้นขายในชุมชนหรือขายที่ไหนคะนี่
คนแก่ชอบครับ
โอ้ ในชุมชนอันนี้ก็คือ
ผู้เฒ่าไม่มีแขวครับ
ค่ะ ผักเสี้ยน อ่า ได้คั่นส้มไหมคะ
ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าจะเก็บพันธุ์ไหม เพราะว่ามันหายากครับ
อ๋อ ค่ะ
จะเก็บพันธุ์ไว้ก่อน
อืม เพราะว่าพวกนี้เขาเหมาะที่จะอยู่นอกโรงเรือนเนาะ
ครับ
ค่ะ ปลูกนอกโรงเรือนได้ ก็มีโซนที่ไม่ใช่โรงเรือนด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เราเห็นเยอะๆเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่นี่แปดโรง
ครับ เมื่อกี้คือต่อจากเมื่อกี้ตีกรอบคือกล้วย
อืมอืม
แล้วก็จะแบ่งเป็นโรงเรือนนี้ประมาณแปดโรงนี้ประมาณไร่เศษๆไร่งานหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไร่งานหนึ่งแล้วก็ถัดไปก็จะมีที่ว่างที่ทำผักใบผักอะไรนอกโรงเรือนได้
อืม
แล้วก็ข้างล่างนั้นจะมีแผนต่อไปจะไปทำอย่างอื่น อาจจะเป็นไม้ไม้ผลที่ที่ชอบที่เราที่เราว่าเพราะว่าปกติเป็นคนชอบทานกินจุบกินจิบบักซีดงบักซีดาอย่างข้าวสวนนี่นะครับ
อาไม้ผล
แม่นครับบักชมพูชมพู่พอได้กิน
อา
เพราะฉะนั้นก็จะลงโซนนั้นเข้าไปแล้วก็จะเพิ่มคล้ายๆว่า
ก็ได้ยิน
เป็นพืชที่ดูแลง่าย เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจมันมากนัก
อา
ให้น้ำให้ปุ๋ยได้แล้วก็ออกดอกออกผลปกติไปของมัน
ค่ะ อาค่ะ
ไม่ต้องใส่ใจอะไรมาก
ค่ะ เอาย้อนกลับมาโซนนี้ใหม่ ไอ้เนี่ยแนวคิดนี่โรงเรือนนี่เขาเรียก อ่า ว่าเป็นแบบของ อ่า อิสราเอลเอามาจากไหนอะ แนวคิดโรงเรือนแบบเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ถ้าว่ามันมาจากอิสราเอลมันก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าจะมามาจากคนที่ไปศึกษาที่อิสราเอล
ไม่เชิงเนาะ
แล้วเอามาปรับใช้ที่ไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
และก็เป็นระยะที่เหมาะสมที่ว่าที่เหมาะกับกับเป็นผู้ประกอบการกึ่งผู้ผู้ประกอบการ เพราะว่าใช้เครื่องจักรเข้าไปช่วยได้
อืม ค่ะ
กว้าง หก เมตร ยาว สามสิบ เมตร
โอ้ เยอะเลย ใหญ่พอสมควร แล้วก็สูงด้วย แล้วเราก็เอารถเข้าไปไถได้
สูง ครับ ใช้เครื่องจักรได้
ใช้เครื่องจักรได้ โรงเรือนแบบนี้นี่ปกติเราวางไว้สำหรับการปลูกผักแบบอะไรคะ
เป็นตระกูลผักสลัดที่หมุนรอบ ที่มีตลาดแน่นอน และก็หมุนรอบชัดเจน
ค่ะ คำว่าผู้ประกอบการนี่ มัน มันต่างจากเกษตรกรยังไง อธิบายนิดนึงพี่จักรี
ผู้ประกอบการก็แค่ว่าอาจจะมีลูกจ้างเพิ่มขึ้น
อุ๊ยที่นี่มีการจ้างงานด้วย
หรือ มีครับ สี่สอง สองคนครับ
อา
สองครอบครัว
ค่ะ
ก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น
จ้างงาน
แล้วก็ไอการผลิตเป็นเป็นวอลลุ่มที่เยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ชัดเจนแล้วก็
มีแผนที่ชัดเจนค่ะ
ใช่ มีแผนชัดเจน แล้วก็มีไอตารางที่ว่า คล้ายๆว่าออก
การตัด
ใช่ครับ
อ่าการส่ง
เป็นแผนแบบชัดเจนเลยล่ะ
อ่า เพาะกล้าวันไหนลงแปลงวันไหน
ประมาณนั้นครับ
ตากดินกี่วัน
ครับ ที่สำคัญคือมี volume มันแหละครับ
อืม
volume ในการส่งด้วย
ค่ะ ค่ะ มี volume ในการส่ง
ครับ แล้วก็มีการรักษาพงรักษาแผนที่ว่าต้องให้ได้ผักตามนั้นตามนั้น ที่เขาได้วางแผนไว้
อืม
ได้ไม่ได้ก็คุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ เออ เหมือนจะไม่มีความเสี่ยงนะคะ
เสี่ยงครับเสี่ยง
<chuckles> เสี่ยงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ?
เราเสี่ยงเหมือนกันครับ เพราะว่าเราอยู่ภายใต้ธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อ้าว ผักที่ลงนี้ก็คือตระกูลผักคนเมืองทั้งหลายที่ชอบกิน
ครับ
คะน้า กวางตุ้ง
ใช่ครับ
สลัดต่าง
สลัด
ๆ
ครับ
อืม
บ้านเราก็กินเหมือนกันครับ
ค่ะ บ้านเราก็กินเหมือนกัน แต่ละ ตลาดหลักอยู่ในเมือง
ใช่ครับ
อยู่กับผู้บริโภคกับผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
อย่าง อย่างโรงหนึ่งเนี่ยมีผลผลิตตัดออกมาแล้วได้ประมาณกี่โล ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโรคแมลง หรือว่าสภาพอากาศที่มันรบกวนเลย
มันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วย
ค่ะ
หน้าฝน หน้าร้อน หน้าหนาว
อา
หน้าหนาวพีคสุดอาจจะถึง สามร้อย สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
อืม
กิโล
ค่ะ
พอมาหน้า หน้าร้อนนี่ก็จะ drop ลงมา เพราะว่าอากาศก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถูกจังหวะดีๆก็อาจจะ ร้อยห้าสิบ ได้
อา ค่ะ
ส่วนหน้าฝนนี้ถ้าถามว่าอากาศดีไหมดี แต่ว่าผลผลิตจะไม่ ไม่เหวี่ยงมาก อยู่นิ่งๆประมาณสักร้อยโลถึงร้อยยี่สิบโลนี่แหละครับ
อืมถ้าตีไว้ขั้นต่ำคือ
อันนี้
ร้อย โลนี่ อย่างสลัดนี่เราขายกิโลละเท่าไรคะ?
อันนี้เราเป็นราคาส่งเนาะครับ
ค่ะ
ส่งที่ ถ้าปกติก็จะมีส่งหลาย หลายส่งเนาะครับ เพราะว่าถ้าส่งหลักๆในเมืองนี่ก็ส่งที่กิโลแปดสิบบาท
ค่ะ อืม ค่ะ แปดสิบ บาท ราคาก็ไม่ได้
ใช่
ต่ำมากนะคะ เพราะเราส่งล็อตใหญ่เนาะ
ครับ แต่เป็นผักที่เราคัดออกไปอีกส่วนหนึ่ง ส่วนผักประมาณกลางๆ แล้วก็ขายในชุมชนเรานี่แหละครับ
ค่ะ
เหมือนกัน ราคาเหมือนกัน
อืม ค่ะ ก็ลองคูณดูเล่น ๆ นะคะ ถ้า แปดสิบ บาท คูณ หนึ่งร้อย กิโล โรงนี้ ถ้าได้ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย กิโลนี่ก็จะได้ที่ แปดพัน บาท
ประมาณนั้นครับ
ต่อรอบการผลิต เราใช้เวลารอบการผลิตหนึ่งนี่กี่วันคะ?
สามสิบ ไอ้ ใน ในโรงเพาะกล้านั้น สิบสี่ วันแล้วก็ลงแปลงนี้หนึ่งเดือน
สิบสี่วัน
สามสิบ วัน
อา
เป็น สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้า วัน
ใช่ครับ
แล้วเราพักเดือน พัก อ่า ดินนี่
สองสัปดาห์
สอง สัปดาห์ อีก สิบห้า วัน
ใช่ครับ ก็กลับมาปลูกอีกเหมือนเดิม
อ๋อแล้วก็กลับมาปลูกอีก อืม เป็น หกสิบ วัน <coughs> รอบหนึ่ง รวมเวลาพักดินแล้ว
ครับ แต่เรามีโรง
ค่ะ
สำหรับสำหรับสัปดาห์ละ
เดิน
สัปดาห์ละโรง
อา แสดงว่าไม่ได้ปลูกพร้อมกันทั้ง
อ่ะ
แปด โรง ไม่ใช่พร้อมกันครั้งเดียว
ไม่ครับไม่พร้อมกันครับ
อ๋อ
ปลูกเฉพาะสัปดาห์ละหนึ่ง หนึ่งโรง
สัป อ่า เดือน เดือนละ สี่ โรง แล้วก็หมุนไป
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าสรุปก็คือเพาะนี่ก็เพาะทุกสัปดาห์
ค่ะ
ปลูกก็ต้องทุกสัปดาห์
ค่ะ
ตัดก็ต้องทุก ทุกสัปดาห์เหมือนกัน
อา
สรุปแล้ว
มันมันจะสอดคล้องกันแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เอ่อ ถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งค่ะ อย่างโรงเรือนนี้ อ่า ต้นทุน หนึ่ง โรงเนี่ย ประมาณเท่าไรคะ ถ้าคนอื่นที่เขาชมรายการอยู่เนี่ยเขาอยากรู้
ถ้าพูด อันนี้คือราคาเมื่อสี่ปีก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าราคาสี่ปีก่อนนี้ตกไปที่
<laughs> ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน ครับ
เกือบแสนเลยนะคะ ทุกวันนี้น่าจะแสนแล้วมั้งคะ ถ้างั้น
น่าจะครับ
ค่ะ
สี่ ปีแล้ว
ค่ะ
สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังถือว่าใช้ได้ดีอยู่
ห้า ปีอยู่ได้ไหมคะ?
ห้า ปีได้ครับ เพราะว่าที่สถิติเขาทำมาที่
ห้า ปีได้เนาะ
แปด ปี
อืม
แปด ปีนี่คือเปลี่ยน เปลี่ยนผ้ายาง
ค่ะ
เพราะว่าจะกรอง กรองแสงไม่ค่อยดีแล้ว
ค่ะ แล้วเราเคย เอ่อ คิดดูไหมคะว่า หนึ่ง โรงเนี่ย เราขายผักกี่รอบเราถึงจะได้ ปีหนึ่งอะได้ทุนคืนไหม?
ถ้าเมื่อกี้นี้จากที่ว่า ร้อยคูณแปดสิบ ก็ แปดพัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ สิบเดือน
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วครับ
อา
ก็นั่นแหละครับ
อา
เพราะว่า
ครึ่งหนึ่งสอง
ถ้าถ้าเรามี
ปีลง คุ้มทุนพอดี
ประมาณนั้นครับ
ขั้นต่ำค่ะ
ถ้ามีสี่โรงนี่ก็ ก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องมีหกถึงเจ็ดโรงถึงจะหมุนรอบได้
อืม
ถ้าหมุนรอบได้คือปีหนึ่งจะปลูกได้ประมาณ สี่สิบแปด รอบ
ค่ะ
สี่สิบแปด รอบ สี่สิบแปด ขอบ
ค่ะ
ขอบละแปดพัน
อ้อ อา
สามแสนกว่า
ค่ะ
ต่อปี แต่ว่ามันก็จะมีเสริม ถ้าเกิดมันพลิกๆขึ้นมามันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้คือตีไว้ที่ร้อยกิโล
ค่ะ อาสามเอ่อ สามร้อย กิโล งี้ก็จะปีเดียวแล้ว ถ้าได้ขนาดนั้น
ครับน่าน่าจะ
ได้ทุนโรงเรือนคืนเลย <chuckles> นะคะ ทีนี้มาดูความเสี่ยงกัน <chuckles> มาดูสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงต่อ ต่อการทำเกษตรอินทรีย์ในยุคนี้ เวลาเราเข้ามานี่เราต้องรีบปิดประตูไหม แมลงจะเข้าหรือยังไง?
ก็ดีครับ เป็นการดี
เอ่ออันนี้มันกันแมลงเข้า แต่ไม่ ไม่กัน แมลงออก แต่กันแมลงออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กันแมลงออกด้วย <chuckles>
<chuckles> มันก็จะแพร่พันธุ์อยู่ในนี้
ประมาณนั้นครับ
อ่า เนี่ย ตอนนี้เราเข้ามาดูในโรงเรือนปลูกผัก
<coughs>
ปลูกตอนไหนคะโรงนี้?
ครบหนึ่งเดือนเมื่อวัน วันอังคารเมื่อกี้
โอ้ เกิน หนึ่ง เดือนมาหลายวันแล้ว
ครับ แต่ว่าถ้า
ทีนี้ สองสาม วันแล้ว ถ้าในสภาวะปกติ ก็คือเราต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ได้ขายแล้ว
ไปแล้วครับหมดหมดแปลงละ
อ่าสิ่งที่เราเห็นนี่คืออะไรคะ?
อันนี้คือ อันนี้คือความเสี่ยงของเราที่เกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็จะมีไอ้หน้านี้คือเป็นหน้าร้อนที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นหน้าฝนเนาะ
ค่ะ
ปกติเพลี้ยไฟ ปกติมันจะมาเดือนพฤษภาปกติ แต่ว่ามันเคลื่อน เคลื่อนมามิถุนาปีนี้ เคลื่อนมาหนึ่งเดือน
อา
มัน
เพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟคืออะไรคะ?
เพลี้ยไฟเป็น เป็นไอ้ศัตรูพืชชนิดหนึ่ง <chuckles>
ไม่ใช่โรคพืชเนาะ
ไม่ใช่โรคพืชครับ
เอ่อไม่ใช่โรค คือแมลงไหมคะ?
เป็นแมลงศัตรูพืชครับ
แมลง อ่า ถ้างั้นไม่ใช่ ค โรคพืชนะคะพี่น้อง มันเกิดจากอากาศร้อน หรืออากาศเหวี่ยง หรือฤดูกาลผันผวน
ปกติเป็นฤดูกาลของเพลี้ยไฟอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เป็นฤดูกาลที่เขาขยายพันธุ์เพื่อให้เขาดำรงชีพได้
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เข้ามามันก็จะมาเนี่ยดูดกินน้ำเลี้ยง ตัวเล็กๆคล้ายๆแมงหวี่
แม่ มองไม่เห็นเลยแถวนี้นี่
ไม่เห็นครับถ้า
กำลังหาอยู่
ถ้าจะเห็นต้องมาดูตอนเช้าๆเขาจะเห็นอยู่
อ๋อ เห็นหรือเปล่า ไม่ <chuckles> ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นครับ
เราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ถ้าไม่สังเกตดี ๆ
ครับ
แสดงว่าเขาลงมานี่ เขามาดูดกิน
น้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยงของพืชผัก
ใช่ครับ
ทำให้สิ่งที่เราเห็นนี่คือหยุดชะงักการเจริญเติบโต
ซึ่งไปก็ไปได้น้อย
โตน้อย
ตัวน้อย
แล้วก็ใบก็จะเป็นจุด ๆ แบบนี้
ใช่ คือไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้ว
ค่ะ แสดงว่าหมดศักยภาพแล้วใบ ใบพืชเนี่ย
แน่นแล้วครับ
ถ้าโดนเพลี้ยไฟลง
ครับ
กี่วันมันถึง หิ ลงมาสภาพอย่างงี้ มันมีพัฒนาการมันไหม เหมือนหนอน เหมือนดักแด้ เหมือนไอ้เนี่ย
เหมือนกันครับ
ค่ะ
วงรอบ ยี่สิบเอ็ด วันเหมือนกันครับ
วงรอบ ยี่สิบเอ็ด วัน
ใช่ครับ
แล้วครั้งแรกที่มันลงเราเห็นไหม?
เห็นอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้
มัน มันจะเห็นยังไง?
มันจะมีไอ้ลักษณะการที่มันจะมีใบลายๆของของพืชเรานะครับ
อ๋อ
ลักษณะการดูดน้ำเลี้ยง
ค่ะมันเห็นนิด นิด ๆ หน่อย ๆ เนาะ มันเริ่มเห็น
ไม่เห็นตัวครับ แต่ว่ามันจะเป็นใบด่างๆ
ค่ะ เห็น
เหมือนกับ
แสดงออกจากทางใบ
ใช่ครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามีอะไรไปดูดน้ำเลี้ยงจากใบมันนี่แหละ
ค่ะ ลา แล้วกี่วันมันถึงจะลามเท่านี้ นี่กี่วันคะถึงลามลามประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับ
โอ้แสดงว่ามันขึ้นมาตั้งแต่แรกเลย
ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของไอ้ของเพลี้ยไฟเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามุ้งตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับ
มันอยู่ในดินนี่เหรอ?
อยู่ในดินนี่แหละครับ
แสดงว่ามันไม่ได้มาข้างนอก ไอ้มุ้งนี่ช่วยไม่ได้
ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในปกติ เพราะว่าเราทำปลูกสลัด
ค่ะ
สลัดสลัด
ทั้งปี
แล้วก็สลัดทั้งปี มันเป็นการปลูกซ้ำซ้อน
ค่ะ
มันเป็นบ่อเกิดแห่งโรคอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเราอาศัยบรรยากาศหรืออาศัยธรรมชาติในการช่วยเฉยๆ
ค่ะ
แต่เผอิญปีนี้อาจจะเกิดหนักขึ้น เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น
อา
ก็รอฝนแล้วกันครับ
ค่ะ อากาศที่บอกว่าปีนี้ที่มัน มันเหวี่ยงมาก ๆ มันคืออะไร?
มันถึงห้า น่าจะขึ้นไปที่ห้าสิบสองหรือเปล่าปีนี้ แต่ไม่ไม่ไม่นานครับ ส่วนมากอยู่ที่สี่สิบกว่าๆนี่แหละ
อ่า หมายถึงอุณหภูมิ
อุณหภูมิครับ
อ๋อ อุณหภูมิมันสูงขึ้น
ครับ สังเกตก็คือจากสี่โมงเช้าถึงประมาณสี่โมงเย็นนี้จะร้อนมากผิดปกติ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้แค่ประมาณสักห้าโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสามนี่ก็หมดร้อนแล้ว มาปีนี้ขึ้นไปถึงสี่โมงเย็นเลย
อา
เคลื่อนไปอีกหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ร้อนยาวขึ้น
คือไม่สะ ร้อนยาวขึ้น
ค่ะ
และก็ร้อนแบบแสบผิว
พีก อา ร้อนจัด
ใช่ร้อนแบบไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ แล้วอย่างหน้าฝน อย่างเงี้ย มัน มันแบ่งฤดูกันเหมือนเดิมไหม หรือมัน มันเหวี่ยงแบบไหน?
ปีนี้ <laughs> ไม่รู้เลยครับ ปีนี้ทั้งร้อนทั้งฝนทั้งอะไรมาด้วยกันเลย
ในวันเดียวกันก็มี
ใช่
ค่ะ พืชผักก็เลยเป็นแบบที่เราเห็นเนี่ย
ประมาณนี้ครับ
มันกระตุ้น มัน มันทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้น จากที่มีความเสี่ยงเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันมีชีวภัณฑ์ มีอะไรแก้ไหมคะ เราสามารถที่จะ ทันไหม?
มีมีครับ มีของไอเราใช้ตัวเมนทาเลเซียมอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าจะใช้ไม่ค่อยเท่าไหร่
อา
ได้ได้ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปีนี้เพราะว่าอาจจะอาจจะมาจากเพลี้ยไฟเขาพัฒนาขึ้นมาก็ได้
ค่ะ
ให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ชีวพันธุ์ไม่สามารถเอาอยู่ได้ก็เลย
อืม
ปีนี้ไม่ไม่ใช้เลย
ค่ะ
รอบแรกที่มาประมาณเดือนไอ้พฤษภาคมเคยใช้ครั้งหนึ่ง มันเอาไม่อยู่ก็เลยปล่อยก็พักแปลง
ค่ะ
แล้วก็เลยมาปลูกใหม่
ค่ะ
ก็แก้ตาม step ครับ ก็คือจัดการแปลงให้ดี
ค่ะ
หมายถึงว่าความสะอาดความสะอาดนี่ต้องให้ให้ดีให้ดี
เออ
แล้วก็เมื่อจัดการแปลงให้ดีแล้ว ปลูกไปแล้วถ้าเจอเจอไอ้แมลงศัตรูพืชนี้ก็อาจจะใช้ชีวพันธุ์มาช่วยนิดหน่อย
ค่ะ
ถ้าช่วยแล้วไม่เกิดผลก็ต้องกำจัดให้เร็ว
อืม
ทำทำลายให้เร็ว แล้วก็เริ่มกระบวนการพักแปลงใหม่
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเพลี้ยไฟมันคืออะไร มันระบาดช่วงไหน ก็ต้องดูช่วงเวลาว่าเราควรจะปลูกต่อไหมหรือว่าจะรอรอไปอีกหน่อย เพื่อให้หมดฤดูฤดูกาลของเขา เพราะปกติฤดูฝนมาเพลี้ยไฟก็จะไม่มี ถ้าเกิดเพลี้ยไฟมีแสดงว่าปีนั้นระบาดหนัก ก็อาจจะเปลี่ยน
ตอนนี้ก็ฤดูฝนแล้วนะคะ
ตอนนี้ถ้าว่าเข้าฤดูฝนไหมเข้าแล้ว
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าปีนี้ก็คืออาจจะระบาดหนัก
ค่ะ
เมื่อถ้าระบาดหนักอย่างนี้เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้แผนการผลิตเราใหม่ ก็คือเปลี่ยนจากสลัดเป็นตระกูลพวกผักใบ
อืม
พวกใบที่เป็นเพลี้ยเพลี้ยอ่อน ถ้าเพลี้ยไฟมาเพลี้ยอ่อนก็จะไม่มา
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถเอาไปปลูกผักตัวนั้นได้
อา นอกจากเพลี้ยไฟก็ยังมีเพลี้ยอ่อนอีก
ใช่ เพลี้ยอ่อนจะกินแต่กินอีกอีกตัวหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ก็คือเพลี้ยอ่อนยังไม่มาไม่มี
ค่ะ ค่ะ เพลี้ยอ่อนยังไม่มานะคะ
ครับ
อ่า เป็นเพลี้ยไฟ
สามารถปลูก ปลูกผักพวกกวางตุ้ง
ค่ะ
ผักไอ้คะนงคะน้าพวกนี้ปลูกได้ครับเพลี้ยไฟไม่ขึ้นครับพวกนี้
อือฮึ ค่ะ อันนี้คือคำว่า เอ่อ จัดการแปลงให้ดีนี่ สังเกตดูจะ จะไม่ค่อยมีหญ้าเนาะ คือต้องสะอาด
เหลือแต่ด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้คือรอรอคิวคนงานอยู่ คนงานติดติด
ก็ต้องถอนออกอีก
ถอนคำถอนถอน
โอ้ ค่ะ
รอรอรอผู้ช่วยอยู่
ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ทีนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นโซนที่ไม่มีโรงเรือนอีกหนึ่งโซน
ครับ
ค่ะ โอ้ ออนซอนกล้วยนะคะ ดูสิคะเฉพาะปลีกล้วยนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะนี่
<laughs> ยังยังไม่ทำตลาดปีกล้วยอยู่ครับ <laughs>
เออ นะคะ อ่า ปลีกล้วยนี่ก็แปรรูปได้นะคะ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็เอาไว้ปลูกผัก เอ่อ ในช่วงฤดู
อันนี้จะเป็นมีมีข้าวโพดอีกอีกหน่อยก็จะมีข้าวโพดมา
อา
แล้วก็มีไอ้พวกแตงกวามา ก็จะลงตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
พริกมะเขือพวกนี้นะครับที่ที่ตัดนี้ก็คือพวกมะเขือพวกอันนี้
อา เป็นโซนโซนด้านนอกของโรงเรือน
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองผิดลองถูกแล้ว ระยะการปลูกตัวนี้ยังยังไม่ได้
อืม
จัดการลำบาก
แต่ว่ามันก็มีผลผลิตอยู่นะคะนี่ เท่าที่ดู
ได้กินครับ
ได้กินนะคะ ก็เหมือนมันโอเคอยู่นะคะ
แต่ถ้าดูแลนี่
ค่ะ
ถ้าดูแลดีแล้วก็ใช้คนเข้ามานี่ก็สามารถมีไอ้ผลผลิตออกส่งตลาดได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ที่จริงแต่ก่อนก็มีผลผลิตออกสู่ตลาดอยู่เนาะ
หนึ่ง ปีกว่าๆ
ค่ะ
ออก ออกตลอดเลยแหละครับ
ค่ะค่ะ
ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่
ค่ะ
ปีนั้น
เอ่อ แล้วเราจะจัดการยังไงต่อคะ
ตัวนี้เราจะ
รื้อ
คล้าย ๆ ว่าจะเปลี่ยนไอ้พื้นที่ไปทำอย่างอื่นครับ
อืม อันนี้ที่ว่าจะทำสวนผลไม้
ใช่ครับ
ค่ะ เขตแดนของเราก็คือตามแนวกล้วยเลยใช่ไหมคะ
ตามแนวกล้วยเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะถูกปรับมาเป็น อ่า แปลงผลไม้ ขอฟังแนวคิดเรื่องของการปรับพื้นที่ที่คิดว่ามันจะแก้ปัญหาจากสภาวะอากาศแปรปรวน แล้วเราจะทำให้เราลดความเสี่ยงมากขึ้นหน่อย
ตัวนี้ก็คือ
ที่ ค่ะ
ในการแก้ปัญหาที่จะเอาไม้ผลเข้ามานี้ ก็ไม่เชิงว่าจะได้ช่วยเรื่องบรรยากาศมากมาย เพราะว่าเราติดป่าอยู่แล้ว
ค่ะ
สภาพอากาศเราถือว่าใช้ได้อยู่
ค่ะ
ที่เข้ามาเนี่ยก็คืออาจจะเพิ่มช่องทางการตลาดขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งเฉย ๆ
อืมเพิ่มความหลากหลายของผลผลิตในแปลง
เพื่อให้ ใช่ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
เพิ่ม เพิ่มความหลากหลายของผลผลิตเราให้มากขึ้น และที่สำคัญก็คือเราเป็นคน
อืม
ชอบ กินผลไม้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยต้องหาตัวที่ตัวเองชอบมาปลูก
อืม ถ้าชอบชอบกินอะไรก็ปลูกสิ่งนั้นเขาบอกแล้วก็ถ้ามีความเสี่ยงจากผักเพลี้ยไฟลงเนี่ย
เท่านั้นเอง ประมาณนั้นครับ
ก็บางทีก็อาจจะได้ขายผลไม้ อ่ายังมีผลไม้อยู่นะคะ
ใช่ครับ มีแผนหนึ่ง แผน สอง ครับ
ยังมีแผนสองอยู่ ยังมีแผนสำรองอยู่นะคะ อ่า พี่จักรีมีอะไรจะฝากท้ายไหมคะ ผลผลิตของเรานี่ ถ้าผู้บริโภคอยากไปอุดหนุน
อา
<laughs> ค่ะ
ก็มีส่งไปที่ไอ้ตลาดก้านเหลืองนะครับ ที่แผงไอ้
ค่ะ กินดีช็อป
กินดีช็อปครับ
ค่ะ แล้วก็กินดีช็อปนี่ก็เอาไปกระจายต่อ
ที่ไอ้โรงบาลมะเร็งใช่ไหม
โรงพยาบาลมะเร็ง ตลาดกินสบายใจค่ะแล้วก็ที่ห้างสุนีทุกวันเสาร์นะคะ
และ และตึกสุนีย์ ครับ
และ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ไป ห้าสิบ พรรษาด้วยนะ
อ่า โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา แล้วก็ร้านอาหารอื่นๆอีกหลายร้านอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งอาจจะบอกข้อมูลตรงนี้ไม่
ใช่ ไม่ถนัด <laughs>
ไม่หมด ไม่ทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็กระจาย
ใช่ครับ
ให้กับผู้บริโภคในชุมชนของเรา
ครับ
กี่ปีนะคะที่ทำมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
สาม ปีกว่าจะเข้า สี่ แล้วครับ
อ่า สามปีกว่าจะเข้าสี่ ถ้าเราอยากบอกคนที่มาเห็นภาพมาดูรายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ย อ่า บทเรียน สาม ปีของเราเข้มๆ ที่คุณเนี่ยจะเห็นทั้งความสำเร็จแล้วก็ อ่า การล้มเหลว อ่า ว่าแบบนี้ไม่ควรทำแบบนี้แหละเป็นจุดเด่นควรจะทำมีอะไรบ้าง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับไอ้มุมมองของเกษตรกรที่ ที่จะมองนะครับว่า เราต้องการ ไอ้วางอนาคตเราแบบไหน
อืม
ขึ้นอยู่กับความ
เป้าเป้า
ครับ เป้าหมายของแต่ละคน
ค่ะ เป้าเกษตรกรนี่สำคัญมากๆ
ใช่ครับ
คุณ คุณจะเอาขนาดไหน
ประมาณนั้น ก็คือคำว่าเป้าตัวนี้หมายถึงว่า
<chuckles> ค่ะ
เรามีภาระอะไรบ้าง เราต้องอยู่กับครอบครัวไหม หรือว่ายังไม่มีครอบครัวจะสร้างครอบครัวใหม่ แล้วก็ดูพื้นที่ แล้วก็ต้องดูว่าในพื้นที่นั้นเราจะวางแผนปลูกอะไร และที่ปลูกมาจะสอดคล้องกับไอ้รายได้ที่เราจะสามารถเลี้ยงชีพได้ไหม ก็ตั้งไว้ที่ หนึ่ง ครอบครัวน่ะ ก็คือครอบครัวเรานั่นแหละ
อืม
ตั้งขึ้นไว้แล้วก็ผลผลิตที่ออกมา คือพูดง่าย ๆ คือให้เสร็จในกระดาษก่อน
อา วางแผนในกระดาษให้รัดกุมเลย
ใช่ ใช่
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือค่อยมาลงมือทำจริง ๆ
ค่ะ
ส่วนการล้มเหลวก็คือเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราจะไม่ทำอีก เพราะว่าเรารู้แล้วมันล้มเหลว
<chuckles> แล้วก็เรียนรู้
ใช่ เรียนรู้จากมันนี่แหละ เพื่อจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาว่าเราจะ
อา ค่ะ
ห ออกแบบยังไง จะจัดการกับมันยังไง
ค่ะ
เพื่อให้ได้ไอ้ บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้
บรรลุเป้าหมายของเรา แต่ สาม ปีที่ทำมานี่คือเลี้ยงชีพได้
ได้ครับ
สำหรับ หนึ่ง ครอบครัว
น่าจะได้ สาม เลยนะ เพราะว่ามีคนงานตั้ง สองครอบครัว
อ๋อ นะคะ แสดงว่า เออ
คนงานเขาก็มีอยู่
ค่ะ
สอง ครอบครัวที่มาทำงานด้วย
บรรลุเป้าเราเกินไปอีก
ใช่ๆ เกินเกินครับเกิน
เกินจากการเลี้ยงแค่ตัวเราคนเดียว
ใช่ครับได้เพิ่มมาอีก
แต่ว่าไปอีก สอง ครอบครัวที่เป็นทีมงาน
ใช่ครับ
ที่เป็น สามารถสร้างงานให้กับคนในชุมชนของเราได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ อ่า พี่จักรีมีอะไรจะฝากส่งท้ายไหมคะ พี่นุชไม่ได้ถาม
<chuckles>
<laughs>
ส่งท้ายนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองไว้ ตลาดชุมชน
อืม
คำว่าตลาดชุมชนนี้เป็นสิ่งที่ผมมองไว้นานแล้ว แต่ผม กำลังผมยังไม่ถึง เพราะว่าคำว่าตลาดชุมชนหมายถึงว่า มันเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรา เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนตรงนี้ ถ้าเกิดในชุมชนนี้ไม่ได้กินของเราเนี่ยมันก็แปลก ๆ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องให้ชุมชนเรานี้อิ่มก่อน
อา
แล้วค่อยส่งออกไป
ค่ะ
อย่างที่ตัวนี้ก็คือจะสามารถ คล้าย ๆ ว่ามีสินค้าออกสู่ตลาด สู่ชุมชนนี้ประมาณ เจ็ด หมู่บ้านที่นี่
โอ
ที่ เจ็ด
้
หมู่บ้านนี้ก็คือที่ตอบโจทย์แล้ว
ค่ะ
มีเท่าไรแล้วเขาก็ซื้อได้
ออก ออกไปยังไงคะ เราเอารถเร่ไปขายหรือเขามาซื้อที่นี่
ใช่รถเร่ไปขาย
เอารถเร่ไปขาย
ใช้เวลาแค่วันละไม่ มันไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่เราจะไม่ไปตลอด
ค่ะ
เราจะไปเฉพาะรอบที่เราตัดผักเท่านั้นเอง
ค่ะ
จะไม่มีตลอดทุกวัน
อืม แล้วคน คน เจ็ด หมู่บ้านนี่เขา เขารู้จักเรา
รู้จักเรา
แล้วเขาเชื่อมั่นว่าเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์
ใช่ เชื่อมั่นแล้ว
เชื่อมั่นแล้ว แล้วก็ใช้เวลาไม่นานไปเร่ขาย
ไม่นานแต่ละวันนิดเดียวครับ แป๊บเดียว
อา
เพราะว่า ของที่เราไปมันจะมีจำกัด
ค่ะ
มันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
คนก็ไม่ได้ซื้อยาก
ก็ไม่ได้ซื้อยาก
อาตัดสินใจซื้อเลย
เพราะเป็นเป็นสินค้าที่เขาใช้ ที่เขากินอยู่ประจำ
อืม ตลาดชุมชนนะคะ อย่ามองข้ามสำหรับคนที่ทำเรื่องฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งการมีช่องทางตลาดที่หลากหลายนี่ก็ดีนะ
ก็ดีครับ
ทำให้เราลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดใดตลาดหนึ่ง
ใช่
นะคะ อา นะคะ เกษตรอินทรีย์ วิถีชุมชนวันนี้ ขอบคุณพี่จักรีสมบูรณ์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ศักดิ์นรินทร์ฟาร์มนะคะ บ้านหาด อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ